ฮัลโหลมาดูเอ่อ วันนี้เอ่อ ที่ทำไมพี่ไม่สตรีมหรือกับไม่เอ่อลงคลิปตอนนี้นะครับก็เพราะว่า เอ่อตอนนี้พี่ รู้สึก ไม่ ครับแล้วก็ เอ่อ อะไรอะ แล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่ก็อยากมีเวลาให้แฟนพี่บ้างแล้วก็ ยังไงอะพี่อยากแบบ เอ่อ <coughs> อยาก โอ้ยปวดหัวเว้ย พี่แทบจะไม่ได้พักเลย แต่ถ้าพวกน้องเห็นพี่ออนอยู่ในเกมไหนน้องก็เข้ามาเล่นกับพี่ได้นะพี่ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็แต่พี่อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะใครที่จะรอพี่ลงคลิปก็มาได้นะพี่ มาเล่นกันได้อะใครที่จะรอคลิปก็แบบรอรอก่อนนะตอนนี้พี่เหนื่อยจริงๆเว้ย เหนื่อยมากซึ่งพี่ก็อยากอยากเล่นเกมอยากเล่นเกมเฉยๆอะตอนเนี้ย ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะพี่แค่บอกเฉยๆว่าตอนเนี้ยพี่ พี่ ตอนนี้พี่กำลังจะหายไข้แล้ว ตอนนี้แต่ว่าพี่ยังเหนื่อยอยู่แต่ว่า เออเมื่อวานพี่เป็นไข้เป็นไข้หนักมากตัวร้อนแล้วก็ปวดท้องด้วยโอเค โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมใครที่เข้าใจก็ขอบคุณมากนะครับ